ศึกษาสงเคราะห์สาธารณูปการ นะครับสาธารณูสงเคราะห์นะครับเกี่ยวกับการงานคณะสงฆ์ ในปี 2569 นะครับ แล้วก็เรื่องที่ประธานจะแจ้ง ให้ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายประจำปี 2568 ที่ผ่านมาก็ย่างเข้ามาสู่ 2569 นะครับเกี่ยวกับการงาน ค่าใช้จ่ายนะครับภายในวัด ประจำปีที่ผ่านมานะครับส่วนรูปวัดใดนะครับที่ยังไม่ได้ทำ e-donation นะครับ แต่ก็ไปติดต่อนะครับทางอำเภอนะครับก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำ e-donation นะครับ ว่าจะทำยังไงง่ายนะครับไม่ยากนะครับ 2-3 วัน ทางพระภิกษุสงฆ์ในวัดนะครับก็เข้าไปติดต่อแล้วก็ได้รับคำแนะนำนะครับเกี่ยวกับ การทำไม่ยากนะครับ ไปติดต่อเพราะทางอำเภอเขายินดี นะครับยินดีและอยากให้เราไป นะครับประสานงาน เขารอเราอยู่นะครับหน่วยงาน ยังรอพวกเราอยู่ นะครับให้ไปทำเพราะ เนื่องจากว่าทาง ภาครัฐก็กำชับมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแจ้งถึง เพื่อทราบนะครับในการเข้าไปอบรมพระสังฆาธิการที่ผ่านมานะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ แต่ก็ได้มีพระเข้าไปอบรมพระสังฆาธิการเป็นเจ้าวาดก็2 รูปนะครับ แต่นี้ก็เป็นประจำของทุกครั้งนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์ นะครับเข้าไปอบรมที่ศูนย์กลางคณะสงฆ์ภาค 10นะครับในปีนี้ก็2 รูปด้วยกันนะครับ แล้วก็ เรื่องอื่นๆนะครับก็จะรอให้ที่ประชุมก็จะได้ปรึกษาหารือนะครับเกี่ยวกับการงานคณะสงฆ์และก็กองทุนด้วยนะครับกองทุนคณะสงฆ์อำเภอศรีเมืองใหม่ เนี่ยก็ จะได้ สำหรับ ตั้งแต่ วัดที่เป็นสมาชิกนะครับกองทุนก็สามารถติดต่อนะครับรับเข้ากองทุนได้นะครับ วันนี้ นะครับเราสมาชิกเข้ากองทุนด้วยนะครับสมาชิกเข้ากองทุน ต่อกองทุนด้วย ได้ครับ เข้ากองทุนด้วยแล้วก็จ่ายกองทุนที่ยังติดค้างอยู่นะครับ ก็จะได้เป็นปีพุทธศักราช 2569 นะครับ เพื่อจะได้ทำการ คุ้มครองนะครับ สำหรับพระภิกษุสงฆ์ผู้ป่วยอาพาธนะครับนอนพักที่โรงพยาบาลตั้งแต่ 5 คืน ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ รับการดูแลนะครับ คุ้มครองในกองทุนคณะสงฆ์นะครับ
อินเดีย อินเดีย ว่าอินเดียภาษาของอินเดีย
ขณะนี้นะครับเวลา 12:55 น.นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับก็จะเข้าสู่พิธีการ ประชุมตามมตินะครับของคณะสงฆ์อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาเข้ามาแล้วนะครับดังนั้นก็พระเถรานุเถระนะครับพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับที่เดินทางมาถึงแล้ว นะครับก็ทำภารกิจส่วนตัวนะครับเข้าห้องน้ำ ให้เรียบร้อยนะครับเพราะเหลืออีกไม่กี่เวลานะครับไม่กี่นาทีก็จะถึงเวลาทำการพิธี เปิดประชุมเป็นลำดับต่อไปนะครับตอนนี้พระเถรานุเถระก็เดินทางมา เกือบจะ 70-80 แล้วนะครับ เพื่อจะได้เข้าสู่พิธี เปิดการประชุมและก็ประชุม นะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับ
หนาวกัน ให้มันบ่ฮ้อน 3-4 โมงยังเย็นอยู่
ครับ
สำหรับนะครับพระอาจารย์พระสังฆาธิการนะครับ ในแต่ละวันที่เป็นสมาชิกในกองทุนก็สามารถติดต่อที่กองงานเลขาได้เลยนะครับ ก่อนที่จะทำการประชุมก็สามารถติดต่อที่กองงานเลขาได้นะครับ สำหรับเสียสมาชิกเข้ากองทุนแล้วก็ต่อสัญญา กองทุนคณะสงฆ์นะครับ สามารถติดต่อที่กองงานเลขาได้เลยนะครับ ในขณะนี้ขณะที่ยังไม่ถึงเวลาเข้าที่การประชุมนะครับ ติดต่อที่กองงานเลขาในเขตตำบลนั้นๆได้เลยนะครับ สำหรับพระอาจารย์นะครับในวัดที่จะทำ ใบรับรองสภาพวัดนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อที่กองงาน ที่เลขา นะครับที่เลขา เจ้าคณะอำเภอได้เลยนะครับ ที่จะทำ นะครับใบ เอกสารรับรองสภาพวัดนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เลขา พ่อเจ้าคณะอำเภอได้เลยนะครับ อาจารย์เฉลียวได้เลยนะครับสำหรับที่จะทำจริงๆหลวงพ่อบอก เจริญพรขอเจริญพรครับผม ซื้อหลวงพ่อหลวงปู่ครับผม ครับ วางซองเลยครับ หลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอนะครับท่านปรารภว่า พระวัดนะครับ ที่ยังไม่มีใบรับรองสภาพวัดนะครับสามารถทำเรื่อง ยื่นขอนะครับใบรับรองสภาพวัด ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้รวบรวมเอกสาร ไปส่งสำนักงานพระพุทธศาสนาก็จะได้ออกหนังสือ ใบรับรองสภาพวัด ให้กับเรานะครับเพราะใบรับรองสภาพวัดสามารถใช้ได้นะครับ ใช้ได้ในกรณีที่ เราไปติดต่อหน่วยงานราชการนะครับ ไปติดต่อกับสำนักงานราชการ เมื่อเราไม่มีใบสีมาใบก่อสร้างวัดตั้งวัดนะครับเราก็ใช้ใบรับรองสภาพวัด เพื่อไปยื่น ขอ ทำเอกสารต่างๆติดต่อหน่วยงานราชการนะครับเพราะว่าทุกวันนี้หน่วยงานราชการจะถามหาเอกสารนะครับ เกี่ยวกับการสร้างวัดตั้งวัดเอกสารรับรอง สภาพวัดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ทำไว้ได้เลยนะครับเพื่อจะได้สะดวกในการที่เราจะตั้งนำไปใช้นะครับ เหมือนกับแต่ก่อนที่หลวงพ่อท่านปรารภว่าเราต้องไปทำ e-donation นะครับเราก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แต่ทุกวันนี้จำเป็นนะครับ ต้อง 100% เท่านั้นนะครับ ทุกวัดจะต้อง ไปทำ e-donation ทุกวัดนะครับเพราะเป็นภาคบังคับแล้วนะครับแต่ก่อนทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ทุกวันนี้ต้องทำนะครับ เพราะเป็นระเบียบเกี่ยวกับ ของ ภาครัฐด้วยนะครับ รับรองการเสียภาษีการที่ญาติโยมมาทำบุญนะครับติดต่อ เพื่ออยากจะได้ใบอนุโมทนาลดหย่อนภาษีแต่ก่อนเราใช้ใบอนุโมทนา นะครับแล้วก็ไปยื่นนะครับได้แต่ทุกวันนี้ท่านก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์แทนนะครับ จะต้อง เมื่อติดต่อแล้วนะครับก็จะได้สะดวกนะครับ ขณะนี้พระเถรานุเถระก็เริ่มทยอยเดินทางมานะครับ ก็แต่ละรูปนะครับ บางครั้งในช่วงปีใหม่ ก็จะติดศาสนกิจนะครับ แต่ก็ต้อง
ฮัลโหล ตำบลเราใหญ่ เดี๋ยวไปนำเลขาข้างนอกก่อนเด้อ ก่อนเด้อ รักษาการเป็นวันมีเลขา
นะครับที่มาถึงแล้วนะครับที่กองงานเลขาก็ไปติดต่อนะครับเพื่อเสียเข้ากองทุนสมาชิก นะครับแล้วก็ ต่อ สมาชิกกองทุนด้วยนะครับ วันนี้มีรายการกี่รายการครับวันนี้ เกือบ7-8รายการนะครับที่จะต้องเสียเข้าสมาชิก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับก็สามารถติดต่อส่งที่ เลขา หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้เลยครับบัญชีรายรับรายจ่ายประจำเดือนนะครับทั้ง1 2 3รายการนะครับรายเดือนด้วยแล้วก็บัญชีธนาคารแล้วก็รวมยอด นะครับสำหรับปี 2568 ที่ผ่านมานะครับ มีต่อเข้ากองทุน พูดคร่าวๆนะครับเพื่อจะได้ให้พระสังฆาธิการได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ มีทั้งหมด 22 23 รายการนะครับผมตั้งแต่สมาชิกกองทุนแล้วก็การบุญประจำปีนะครับ แล้วก็มีวัดบ้านดอนโพ นะครับตำบลวาริน นะครับกำแพงวัดพังนะครับบ้านบกตำบลเกิดใหญ่พระสงฆ์อาพาธนะครับลำดับที่ 4 วัดคีรีวงกตนะครับตำบลนาเลิงกุฏิพัง ลำดับที่ 6 วัดม่วงคำสิงห์นะครับตำบลระบายพระสงฆ์อาพาธ แล้วก็วันที่ 7 วัดม่วงคำสิงห์ตำบลระบาย นะครับพระภิกษุสงฆ์มรณภาพพระธิการหมอนตำบลวารินนะอาพาธพระตู้โคตการตำบลสวนยางอาพาธพระทองคูณตำบลราช ควายนะครับ พระสงฆ์มรณภาพพระเจริญนะครับ เกิดใหญ่อาพาธ พระวัดบ้านปอญี่ปุ่นนะครับก็อาพาธ วัด บ้านโนนม่วงนะครับตำบลวารินพระสงฆ์อาพาธวัด คีรีวงกตตำบลนาเลินนะครับพระสงฆ์อาพาธวัดแก้วรังสีตำบล ดอนใหญ่ พระสงฆ์อาพาธ พระจันทีวัดบ้านนาเวียงตำบลนาคำนะครับพระสงฆ์อาพาธพระครูมงคลชยานุรักษ์ หลวงพ่อนะครับก็อาพาธนะครับตำบลแก้งกอก วัดเที่ยงประดิษฐ์สามเณรนะครับเที่ยงประดิษฐ์ตำบลลาดควายนะครับก็อาพาธวัดราชวงศ์ศาลาตำบลหนองแท่งนะครับพระสงฆ์อาพาธ วัดบุรพาตะบานนะครับตำบลตะบานคณะสงฆ์อาพาธสามเณรวัดชัยมงคล ตำบลแก้งกอก ก็อาพาธนะครับนี่คือรายการ สมาชิกนะครับที่ได้รับการดูแลคุ้มครองนะครับในกองทุนคณะสงฆ์นะครับที่อาพาธปีนี้พระสงฆ์อาพาธเยอะนะครับ แล้วก็มีมรณภาพอยู่2รายการนะครับ2รูปนอกนั้นก็อาพาธเป็นส่วนมากนะครับนอกจากว่า โรคาพาธพยาธิเตียงก็เป็นไปตามธาตุตามขันธ์นะครับเมื่ออายุมากนะครับพระสังฆาธิการก็ถือโอกาสดูแลช่วยกันนะครับเราก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับในการดูแลพระภิกษุสงฆ์นะครับ ขณะนี้เวลา 13:09 นะครับก็ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนน้ำปานะก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ด้านนอกนะครับ มีกาแฟร้อนๆ เย็นๆ อยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับ หลวงพ่อท่านกำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้พระมหาวินัยสุเมโธนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอก็เดินทางมาถึงที่มณฑลพิธีแล้วนะครับ พระครูไพศาลรัตนาธรนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอรูปที่ 2 นะครับ ก็เป็นตัวการพิธีตลอดทั้งพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับ ทุกๆ ตำบล ทั้ง 12 ตำบลนะครับ ก็เดินทางมาเกือบจะครบทุกๆ ตำบลแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ กับพระอธิการนะครับ คำจันทร์ คันธิโรนะครับ รักษาการเจ้าคณะตำบลนะครับ แล้วก็เจ้าอาวาสนะครับ วัดป่าทุ่งฝนได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างอบอุ่นนะครับ จัดสถานที่ด้วยนะครับ ตลอดทั้งเจริญพรคุณโยมผู้ให้การอุปถัมภ์นะครับ ดูแลนะครับ คณะสงฆ์ที่ได้เดินทางมาจำศีลในครั้งนี้ด้วยความปลาบปลื้มและอบอุ่นใจ ไม่ว่าจะให้การต้อนรับทุกอย่างเลย ก็ขออนุโมทนาบุญนะ ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีโภคทรัพย์ มีอริยทรัพย์บังเกิดขึ้นนะ เป็นปัจจุบันทันใช้ในชาตินี้นะ แล้วก็ปลาบปลื้มอนุโมทนา เนื่องจากว่าพระอธิการคำจันทร์เดินทางมารักษาการ แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสังฆาธิการนะครับ ก็ได้รับความอบอุ่นจากญาติโยมเป็นอย่างดียิ่งเลยนะ พระอาจารย์เพิ่นจ่มอยู่เด้โยมแม่ จ่มว่า โอ้ย โยมแม่มาดีหลายว่าซั่น เพิ่นเว้าสู่ฟังนะ จ่มว่า โอ้ บ้านทุ่งฝนนี่ไปอยู่นี่ นำอาหารมาหลายหลายว่าซั่น ไปไสก็บ่ได้ว่าซั่น คิดฮอด ขนาดใกล้สิไปฉันเพลอยู่หม่องอื่นเลยต้องฟ้าวกลับมา ฟ้าวกลับมา โยมแม่สิมาเพลแล้ว เพิ่นว่าเด้ มื้อนั้นสิไปบ้านหยังดอก ว่าเพิ่น โอ้ อยู่บ่ได้ดอก เพิ่นว่า สิกลับเมือก่อน เพิ่นว่า โยมแม่สิมาเพล โอ้ย บ่ธรรมดาเด้ ตอนญาติโยมบ้านทุ่งฝน ให้ความอบอุ่นกับครูบาอาจารย์จังซี่ล่ะ ไปไสมาไสครูบาก็คิดฮอดเด้อ ตอนญาติโยม เพิ่นเฮาดูแลดี ดูแลหยัง ดูแลทั้งกาย ดูแลทั้งใจ ดูแลทั้งการเป็นอยู่ ครูบาอาจารย์ก็คิดฮอดคิดเห็น แล้วขอเจริญพรอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง